อุ้ยกัดแล้วกัดสงสัย อยู่ ยัง โอ้กัดนี่ ตามออกมากัดเลยเนาะ เป็นโคตรโหด ใหญ่ด้วยกัน ต้องซ้ำนะกัดประตู มาแล้วกัน ท่านผู้ชม แต้มที่3แล้วนะเนี่ย ใส่เกือบโลนะตอนนี้เนาะ ยังใหญ่เนาะ กราบสบายดีและก็สวัสดีท่านผู้ชมและก็น้าๆนักตกปลาทุกๆคนเนาะยินดีต้อนรับสู่ช่องบ่าวไซ Channel อีกเช่นเก่าเช่นเคยเนาะท่านผู้ชม วันนี้บ่าวไซก็จะพาทุกคนมาถล่มไม้นี่เนาะ ด้วยเหยื่อยางพิมพ์เจอรี่เนาะ อาจจะมาถล่มกันเนาะกับไม้นี่ ไม้ประจำบ่าวไซเนาะนี่เอามาลุ้นมาชมมาเชียร์นำกันเนาะว่าบ่าวไซ สิได้ผลงานบ่เนาะมื้อนี้เนาะนี่เนาะอุปกรณ์มื้อนี้ก็ถือมา2ชุดเลยเนาะทั้งเบสและก็สปินนิ่งเนาะ เอามาลุ้นมาชมมาเชียร์นำกันเนาะว่าบ่าวไซสิมีผลงานบ่เนาะมื้อนี้เนาะถ้าพร้อมแล้วก็ลุยกันเลยเนาะท่านผู้ชมมาลองประเดิมกันด้วยสุดเบสกันเนาะ เอาสีเขียวอ่อนลงไปเนาะ ตีเข้ามาเนี่ยไป อยู่นอกเนาะ อยู่นอกมีตัวนะ ข้างคลองเลยเนาะ ก่อนกัดอย่างดีเลย บ่กัดเลยบ่ ກັດອີ່ຫຼີຕິ. ກັດ ກັດ ກັດແລ້ວ ກັດແລ້ວ ກັດແລ້ວ. ເຮີ້ຍ ກັດບໍ່ຖືກ. ກັດບໍ່ຖືກ ຕົວໃຫຍ່ຢູ່ທ່ານຜູ້ຊົມ ໃກ້ໆເລີຍ. ກັດບໍ່ພິມ ພິມເຈີຣີແລ້ວເວີຍ. ພິມແລ້ວເວີຍ. ພິມກໍບໍ່ກັດ. ກັດ ໂອ້ຍ ກັດບໍ່ຖືກວ່ະ ກັດບໍ່ຖືກ.
Oh no!
ຕົວໃຫຍ່ແຕ່ກັດບໍ່ຖືກ. ແບບນີ້ຕ້ອງຢ້ຳ ແບບນີ້ຕ້ອງຢ້ຳນະ. ຕົວໃຫຍ່ຢູ່ແຕ່ກັດບໍ່ຖືກ. ມື້ໜ້າເຈົ້າໄດ້ຈັກໂຕມື້ນະ? ຄືວ່າເຫັນສາມສີ່ເທື່ອວັດ ເນີ້ຍ ເອົາໄດ້ໄໝນັ້ນ ປາສູດຫຼືປາຂໍວະ? ຫຼຸດນະ ໂຕໃຫຍ່ໆ ກໍເຫັນເຈົ້າວັດນະເນີ້ຍ. ໂອ້ໂຫ ບໍ່ຂຶ້ນ ເບັດບໍ່ເປີດ. ໂອ້ ໂຕເບັດບໍ່ເປີດ ໄປເຂົ້າໃນລິບໆ ໂຕໃຫຍ່. ບໍ່ເປີດເລີຍເບັດ.
มันจะมีตัวตามอยู่นะเมื่อกี้ มันจะมีตัวตามอยู่ กัดแล้วท่านผู้ชม โอ้ย โดด <laughs> โอ้โห มัวแต่ส่งสายคิดว่ากัดบ่ถืก พลาดอีกแล้ว <laughs> วัดเลยก็ดี พลาดเพราะส่งสาย ย่ำไปอีก เพิ่มมีหลายตัว ที่ตามอยู่สองตัวนะ เดี๋ยวได้ตามอีกแล้ว โอ้โห วัดบ่ติด เอ้ย มันเป็นอีหยังวะ เกาะขางบ่ มา เดี๋ยวเอากบยางโลกันต์ลงไป ไม้นี่ ปลามันบ่อนอะไรเนาะ ส่งสายบ่ได้เนาะ หลิ้นพวกเหยื่อยางยาก มันกัดระแวง มันกัดแล้วมันคาย เอาโลกันต์ลงไปตีมันใกล้ๆ มันทำยังไง เฮ้ย กัดแล้ว กัดแล้ว ส่งสาย เฮ้ย กัดแล้ว กัดแล้ว ส่งสาย อยู่ ย่ำ โลกันต์ ตามมากัดเลยนะ ตัวนี้โคตรโหด โอ้โห โหดจัด ลิ้นกัดอยู่กลางเลย เปลี่ยนเหยื่อถึงได้ตัว มาท่านผู้ชมนี่เนาะ มาแล้วผลงานแต้มแรกแหกหมานเนาะ จากกบยางโลกันเนาะ เห็น W โลกันพังแล้ว โอ้โห เหยื่อยางนี่ไม้นี่คือส่งสายนานบ่ได้เนาะ ก็เลยจำเป็นต้องใส่กบยางเนาะ พลิก <laughs> วิกฤตเนาะวันนี้ โอ้ เหยื่อยางนี่บ่รอดนะท่านผู้ชม เอ้า เดี๋ยวบ่าวไซขอเก็บปลาหาตีกันต่อเนาะ กบยางโลกันปากจีกไปแล้วนะ บ่ฮู้สิตีได้หรือบ่เนาะ มา โลกันปากจีกแล้ว เดี๋ยวลองเหลี่ยมนี้กันต่อ สองมากัด โอ้ ปากจีกตีบ่อยากได้นะบาดนี้ ปากจีกแล้ว กบยางโลกันบ่ใช่ ท่านผู้ชม ตีเหลี่ยมนี้เลยลืมกดบันทึก เมื่อกี้มันจะมีอาการนะ ทีนี้ ย้ำไปก่อน ตีเข้าปลาไป ไม่ได้ดันน้ำไปเลย ปลายังวะ ขอหรือปลาสูด เกี่ยวสิ โอ้ หาไม่ได้ แบบเหยื่อมาดีๆ แล้วแบบไปเกี่ยวหลุด มีตัวนะนี่ บ่ได้เช็คหยังมาเลย เก๋าเกมจัด ตอนตีบ่กัด สอง ใหญ่ด้วยตัวนี้ โอ้โห ใหญ่ด้วย พุ่งมาแต่ไกล พุ่งมาแบบนี้ต้องโดน อสรพิษจัดการ โอ้โห หลุดพอดี <laughs> นี่มาแล้วเนาะ แต้มที่ 2 ท่านผู้ชม ผลงานกบยางอสรพิษเนาะ พิมพ์เจอรี่ แห้วเนาะ วันนี้บ่รอดเนาะ ต้องใส่กบยางศรพิษแล้วเนาะ ว้าว อ่ะ มันๆ เนาะ แต้ม 2 ละ เดี๋ยวบ่าวไซขอเก็บปลาหาตีกันต่อเนาะ มันเห็นบ่าวไซ มันตื่นของ ตัวบ่ใหญ่ปานใดเนาะ ของมา นี่นะ เห็นกัดอยู่
Nope.
เด็ด บ่ถึก โอ้ย ตัวใหญ่ด้วย ต้องซ้ำ ต้องซ้ำนะ กัดบ่ถึกนะ แล้วแต้ม 3 อย่า อย่าล้อเล่นกับศรพิษ กดคันขึ้น เดี๋ยวต้องลงไปเอาแบบนี้ ไม่ได้ ลากขึ้นมาไม่หลุดแน่นอน ไซส์ใหญ่ซะด้วย เรียบร้อย มาท่านผู้ชม แต้มที่ 3 แล้วนะเนาะ ใส่เกือบโลเนาะตอนนี้เนาะ ยังใหญ่เนาะ ไม้หกเกินเนาะ สปินนิ่งหลิ้นบ่ได้เลย หลิ้นแต่เบ็ดเนาะ กับกบยางศรพิษเนาะ เพราะว่าไม้นี่บ่ต้องส่งสายเนาะ คันส่งสายนี่แม่นพลาด เพราะว่ามันหกเนาะ ส่งบ่ได้ ปลาโดดก่อน หรือว่าหลุดเนาะ เอ้า มันมาเนาะท่านผู้ชม บ่าวไซขอเก็บปลาหาตีกันต่อเนาะ มาเก็บปลาเรียบร้อย ตีต่อ นี่ยังตัวนี้ ตีไปในช่องว่างที่เดิมนะ โอ้ อยู่ใน ออกมาสิจ๊ะ นี่ไปไกลๆ เป็นโคตรแถวนี้ เดี๋ยวเช็คเหลี่ยมนี้ต่อ เหลี่ยมสวยๆ เนี่ย เอาเนาะท่านผู้ชม ตอนนี้ก็ใกล้สิค่ำแล้วเนาะ บ่าวไซก็สิได้กลับแล้วเนาะ เฮามาสรุปผลงานการออกหมายดีกว่าเนาะ ว่าสิเอาพิมพ์เจอรี่มาถล่มหมายนี่นะ ถือว่าบ่าวไซบ่รอดนะมื้อนี้เนาะ โอ้ บ่ได้ผลงานจักโตเลยเนาะ จากพิมพ์เจอรี่เนาะ เพราะว่าเป็นหมายหกเนาะ เหลือเกิน ส่งสายบ่ได้เนาะ วัดบ่ติด ตัวเบ็ดบ่เปิดนะ เพราะว่ามันหก หมายนี่มันเป็นหมายที่ปลารักที่สุดเนาะ ต้องใส่กบยางเท่านั้นเนาะ เพราะมันกัดแล้วมันจะส่งสายบ่ได้เนาะ ต้องกัดแล้ววัดอย่างเดียวเนาะ และมื้อนี้ก็ได้ผลงานเนาะท่านผู้ชม 3 แต้มเนาะ จากผลงานของกบยางโลกันต์ 1 แต้ม แล้วก็กบยางศรพิษ 2 แต้มเนาะ นี่เนาะ ผลงานมื้อนี้ก็มีไซส์เกือบโลตัวหนึ่งเนาะ ถือรอกมาสองคัน ก็สุดท้ายก็ได้ใส่แต่รอกเบ็ดเนาะ โอ้ท่านผู้ชม รอบสปินนิ่งใช้ไม่ได้ดอก ไม้หกเนาะ นี่ เอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้เนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากบ่าวไซเนาะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะบ๊ายบาย